หน่วยขยับกายสบายชีวี เรื่องประเภทของการออกกำลังกาย สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกๆคนเลยนะคะ ในวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ แปด เดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ เด็กๆจ๋า เราเรียนกันมา สาม วันแล้ว สาม วันที่ผ่านมา เด็กๆจำได้ไหมเอ่ยว่าเราเรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องอะไรกันบ้างแล้วคะ จำได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทบทวนพร้อมๆกันเลยนะคะว่า สาม วันที่ผ่านมาเราเรียนกันไปเรื่องอะไรกันบ้างแล้ว วันจันทร์ วันจันทร์เราเรียนกันเรื่อง ประโยชน์ของการพักผ่อนนะคะ วันอังคารเราเรียนเรื่องประโยชน์ของการออกกำลังกาย วันพุธเราเรียนเรื่องการปฏิบัติตนในการออกกำลังกายและการพักผ่อนนะคะ ส่วนวันนี้ เราจะมาเรียนรู้เรื่อง ประเภทของการออกกำลังกาย ประเภทของการออกกำลังกายมีหลายประเภทมากๆเลย เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆว่าประเภทของการออกกำลังกายมีอะไรบ้าง เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กๆจ๋าก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่อง ประเภทของการออกกำลังกาย เดี๋ยวเรามาเต้นพร้อมๆกันก่อนนะคะ
If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, clap your hands. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, stomp your feet. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, shout hooray. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, do all three. If you're happy and you know it, then you will surely show it. If you're happy and you know it, do all three.
ค่ะ ประเภทของการออกกำลังกายนะคะ มีสองประเภทค่ะ คือ หนึ่ง แอโรบิก กับ สอง แอนแอโรบิก ค่ะ ประเภทที่หนึ่ง การออกกำลังกายแบบแอโรบิกค่ะ คือการเน้นการหายใจเข้าออกเพื่อให้หัวใจและหลอดเลือดเกิดการสูบฉีดนะคะ ส่งต่อออกซิเจนไปใช้เป็นพลังงานนะคะ เช่น การวิ่ง การว่ายน้ำ การปั่นจักรยาน หรือการกระโดดเชือก หรือจะเป็นการเต้น หรือแม้กระทั่งการเดินนะคะ ซึ่งส่งผลให้ร่างกายมีสุขภาพที่ดีค่ะ ค่ะ และประเภทที่สอง การออกกำลังกายแบบแอนแอโรบิกค่ะ คือการเน้นใช้ความแข็งแรง ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ และก็สร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อและกระดูกของเราด้วยนะคะ การออกกำลังกายประเภทนี้คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ เช่น การยกน้ำหนักนั่นเองค่ะ เด็กๆควรออกกำลังกายให้ได้หลากหลายรูปแบบนะคะ ตามความชอบและก็ตามความเหมาะสมนะคะ ควรออกกำลังกายอย่างน้อยสัปดาห์ละ สองถึงสาม วัน เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกาย และมีสุขภาพร่างกายที่ดีค่ะ ค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องประเภทของการออกกำลังกายกันไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูน้ำมนต์ก็ขอสรุปนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยทำให้ร่างกายของเรานะคะแข็งแรงนะคะ ไม่เจ็บป่วยง่ายด้วย การออกกำลังกายเนี่ยมีมากมายหลายรูปแบบนะคะ เช่น การบริหารร่างกาย การเต้นนะคะ การเล่นอุปกรณ์กีฬา การวิ่งนะคะ เป็นต้นนะ มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลย เด็กๆก็ควรเลือกออกกำลังกายตามความเหมาะสมของตนเองนะคะ เดี๋ยวต่อไปคุณครูน้ำมนต์จะอธิบายเรื่องใบงานสำหรับวันนี้ค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานสำหรับวันนี้ของคุณครูน้ำมนต์นะคะ คำสั่งนะคะ เขาให้เด็กๆระบายสีรูปภาพและลากเส้นตามรอยเส้นปะ เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพ เมื่อเด็กๆระบายสีรูปภาพเสร็จแล้ว เด็กๆก็มาเขียนตามรอยเส้นปะภาษาอังกฤษนะคะ คำว่า jogging นะคะ แล้วก็เขียนตามรอยเส้นปะนะคะ คำแปลคำว่าวิ่งออกกำลังกายค่ะ และส่วนด้านล่างเด็กๆก็เขียนตามรอยเส้นปะนะคะ ตัว C นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานภาษาอังกฤษของ Teacher นะคะ คำสั่งนะคะ ก็ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือใบงานภาษาจีนของเหล่าซือนะคะ คำสั่งนะคะ เขาให้เด็กๆระบายสีรูปภาพให้สวยงามเช่นกันนะคะ เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพทั้งสองรูปภาพเลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูน้ำมนต์ก็ขอจบคลิปการสอนเรื่องประเภทของการออกกำลังกายไว้เพียงเท่านี้นะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าในเรื่องต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย